ภายในไม่กี่ชั่วโมงสองเมตร น้ำขึ้นสองเมตร ไอ้ที่นี่ถ้าทำไปทำมานะปุ้มเดียว น้ำสองเมตรนะ ก็จะทำยังไง คนจะอยู่ที่ไหน ฉะนั้นมันด่วนที่สุดทำคืนนี้เลย อันนี้ <laughs> ก็ เสริมที่ที่ที่กล่าวเมื่อตะกี้ อันนี้ถ้า ถ้าใครมีความคิดอะไรก็ ก็แจ้งมา จะได้ช่วยกันทำจะได้รับรู้กันพร้อมกัน เราต้องช่วยเดี๋ยวนี้ไม่ใช่ช่วยทีหลัง ตอนนี้ ผู้ที่มาประชุมนี้ก็ สนใจในเรื่องจะช่วยเดี๋ยวนี้ และถ้าช่วยเดี๋ยวนี้ไม่ต้องช่วยทีหลัง รัฐมนตรีต่างๆก็บอกว่าไม่เป็นไรไม่เป็นไร ถ้าน้ำท่วมแล้วจะให้เงินสำหรับฟื้นตัว เหมือนว่าน้ำท่วมนี่มัน มีแน่ ใครจะไม่ ไม่ขวัญเสีย เพราะว่าการช่วยของราชการนี่เขาก็รู้ว่า กว่าจะได้ช่วยอีกปีสองปีไม่รู้ จะได้ ท่านรัฐมนตรีคลังบอกมีเงิน เอามาให้ เอาเงินมาให้มันกินไม่ได้ ต้องสร้างต้องซ่อมต้องทำอะไรกินเวลาเป็นเดือน แต่ว่าเราต้องป้องกันไม่ให้เกิด ความเดือดร้อนของประชาชนนั้นนับเป็นล้านไม่ได้นับเป็นเป็นเงินไม่ได้
ขออานุภาพ แห่งคุณพระศรีรัตนตรัย และสิ่งศักดิ์สิทธิ์ จง